ทิ้งความเจ็บปวด ทิ้งความเหนื่อยล้า ทิ้งทุกอย่างไว้ที่นั่นนะ ชีวิตใหม่รออยู่ที่ฟาร์มช้างภัทระนะ พลายฐานทัพ ไม่ว่าเรื่องราวที่ผ่านมาเนี่ยจะเหนื่อยแค่ไหน ไม่ว่าพลายฐานทัพต้องเจออะไรมาบ้าง แต่ท้ายที่สุดชีวิตใหม่ของพลายฐานทัพก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง โดยมีผู้หญิงที่มีแต่คำว่าให้ และก็ให้มาตลอด โดยที่เธอไม่เคยเอ่ยปากขอใครคุณหนูนากัญจนาศิลปะอาชา ทันทีที่เธอรู้ว่าพลายฐานทัพกำลังเจอกับอะไรอยู่ พลายฐานทัพทำงานหนักแค่ไหน คุณนาตัดสินใจให้เลขาดำเนินการไถ่ชีวิตให้พลายฐานทัพทันที คุณนาท่านไม่ได้ตรวจสอบอะไรมากมายหรอกนะครับ เพราะเพียงแค่อยากช่วย เพราะท่านคิดว่าท่านสามารถช่วยได้ หลังจากนั้นท่านก็ติดต่อประสานงานขอให้ภัทรฟาร์มเป็นบ้านหลังใหม่ และคาดว่าจะต้องเป็นบ้านหลังสุดท้ายให้กับพลายฐานทัพ หลังจากที่ทุกอย่างพร้อม ข้อตกลงทำสัญญาเริ่มต้นขึ้นทันที เมื่อเจ้าของยินยอมให้ไถ่ชีวิตพลายฐานทัพการเดินทางไกลเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งจากจังหวัดสุราษฎร์มุ่งสู่หางดงจังหวัดเชียงใหม่ เริ่มต้นขึ้นในวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระยะทางไกลมาก แต่เชื่อว่าที่นั่นมีเรื่องราวดีๆสำหรับพ่อพลายฐานทัพอย่างแน่นอน
อันนี้ฐานทัพนะคะกำลังกินหญ้าอยู่หล่อไหมคะลูกชาย นิ่งมากเลยเรียบร้อยนะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ ครึ่งทางแล้วไหมครึ่งทางแล้วไหมคะ ค่ะก็น่าจะถึง เชียงใหม่หางดง ประมาณบ่ายๆเย็นๆนะคะก็เป็นแม่ๆเป็นกำลังใจให้ฐานทัพ เดินทางด้วยนะคะเดี๋ยวเดินทางช่วงนี้ก็จะได้ไม่ร้อนนะเพราะช่วงนี้มันร้อนมากแต่ว่าในรถก็จะมีน้ำมีอาหารให้อยู่นะคะแต่อาหารก็จะไม่ได้ให้มากจะให้เป็นหญ้าเป็นหลักเพราะว่าถ้าให้มากคุณพัฒน์เขากลัวท้องอืดนะคะก็จะเน้นหญ้าเป็นหลักค่ะ
ประวัติของพลายฐานทัพนั้นมีประวัติค่อนข้างดี เป็นช้างเชื้อสายพระเสวต ช้างเผือกคู่พระบารมีของในหลวงรัชกาลที่เก้า เป็นเชือกเดียวที่เหลืออยู่ แต่ไม่ว่าจะมีประวัติที่ดีมาอย่างไร ช้างเขาเลือกไม่ได้ครับว่าจะต้องได้ไปอยู่ที่ไหนอย่างไร และต้องทำอะไรบ้าง เขาพูดเขาบอกเขาอธิบายให้คนฟังไม่ได้ ที่ผ่านมารู้แค่ว่าเขาต้องทำงานหนักเป็นช้างลากซุงมาทั้งชีวิต
เออ อื้อหือเยอะ งาสวยเนาะ
มากเลยอ่ะ
งาสวยนะ
เรียบร้อยมากเลยอ่ะ
ทุกครั้งที่ไถ่ชีวิตช้าง ภาคประชาชนรู้สึกดีใจและน้ำตาไหลทุกครั้ง เพราะมันคือการปลดปล่อยให้ช้างอิสระ การไถ่ชีวิตช้างแต่ละตัวมันคือเรื่องราวที่ใหญ่มาก เพราะงบประมาณที่สูงมาก ใครล่ะครับจะกล้าเอางบที่มีอยู่ไปไถ่ช้างให้อยู่โดยที่ไม่ให้เขาทำอะไร ที่เห็นชัดก็มีคุณหนูนากัญจนานี่แหละครับ ไถ่ไปแล้วหาบ้านใหม่ให้ ไม่ต้องทำงาน ให้ใช้ชีวิตสุขสบาย ขอบคุณครับ คุณนา
แพงโกล่าค่ะ จะขึ้นรถไว้ให้ฐานทัพนะคะ ระหว่างทางนะคะ โอเค
การเดินทางของพลายฐานทัพอยู่ในสายตาประชาชน ผู้คนมากมายเตรียมอาหารไว้ให้ระหว่างทาง พยายามติดต่อประสานงานคุณหนูนากัญจนามาตลอด มันคือเรื่องราวดีๆที่ทำให้ผู้คนในสังคมยิ้มได้ และมีความสุขกับกิจกรรมที่ได้ทำร่วมกันครับพลายฐานทัพถึงฟาร์มช้างภัทรจังหวัดเชียงใหม่โดยสวัสดิภาพ คุณภัทรวางแผนการเดินทางมาอย่างดี นี่แหละครับมืออาชีพชีวิตใหม่เริ่มต้นขึ้นแล้วที่นี่ ฟาร์มช้างภัทระ แต่มีบางสิ่งที่ทุกคนไม่รู้กำลังจะเกิดขึ้น เมื่อบางอย่างที่ถูกปกปิดไว้ กำลังแสดงออกมา ซึ่งมันน่าสงสารมากๆครับวันสุดท้ายก่อนจะมาพลายฐานทัพยังต้องทำงานปกติ ความจริงที่ไม่มีใครพูดถึงนั่นก็คือดวงตาซ้ายที่มองไม่เห็น และดวงตาข้างขวาที่มองเห็นเพียงแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เขาปิดไว้ทำไม ทำไมเขาไม่พูด หรือกลัวไม่ได้ราคา มันคือคำถามที่คงไม่ต้องหาคำตอบเพราะว่ามันช้าเกินไป สัมผัสได้แค่เพียงว่าเขาใจร้ายกับพลายฐานทัพมากๆครับ คุณภัทร พี่ขลุ่ยและผู้เชี่ยวชาญได้ร่วมกันตรวจสอบและหาข้อเท็จจริงแล้วครับ ก็ตามข้อสรุปเลยครับ หลังจากนี้คงต้องติดต่อหมอผู้ที่เชี่ยวชาญมาตรวจสอบ และร่วมกันรักษาพลายฐานทัพอย่างเร่งด่วนเลยครับ
ทดสอบการทดสอบการมองเห็นนะครับ โดยการ ให้ช้างเดินนะครับ โดยที่ มีต้นไม้อยู่ข้างหน้าแล้วให้เลือก โอ้
อันนี้อันนี้คือข้างซ้ายเปลี่ยนด้านนี้เป็นเป็นเป็นมุมขวา เปลี่ยนขวา
ถ้ามองเห็นข้าเรามาเปลี่ยน
ก็ลองเปลี่ยนข้างขวาดูว่าข้างขวาพอเห็นไหม ชนทันทีเลย
ใช่เรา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 จะสังเกตด้วยเราด้วยถ้ามันมีเราก็แตะด้วยขา ถ้าปล่อยธรรมชาติเราจะชน
อืม งวงงวงนี่เดินหน้าตลอด เต็มเลยนะนั่น
นี่ปล่อยธรรมชาติธรรมชาติ
นั่นหมายความว่า
ปกติจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับ ไม่เป็น
อันนี้อันนี้
นั่นหมายความว่าตามองไม่เห็นเลยตรงๆเลย
เดี๋ยวไม่ไม่ อันนี้ผมจะช่วยเขานะเขาไม่ชนเลย
อ่าช่วยเขาช่วย control เขาอ่ามาใหม่เดี๋ยวช่วย control
เฮ้ย
แล้วขณะเมื่อกี้นี่มาแบบธรรมชาติของเขาโดยที่ควานนั่งบนคอแล้วไม่ control ให้เขาเดินทางตรงๆมาเห็นไหมเขาเดินชนต้นไม้เต็มหน้าผากเลยนั่นหมายความว่าตาซ้ายตาขวานี่มองแทบจะไม่เห็นอะไรเลยแล้วน่ะ เดี๋ยวจะให้
ตอนแรกเราคิดว่า ซ้ายข้างเดียวเนาะแต่ตอนนี้สงสัยขวาด้วยละ
เทียบทั้ง ขวาด้วยขวาขวาด้วยขวาขวาอาจจะไม่ร้อย อาจจะเหลือสักสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่พอลางๆได้เพราะว่าข้างขวามีการกระพริบตา
อือฮึอือฮึ
นะแต่ซ้ายเนี่ยไม่กระพริบเลยแต่ตอนนี้เดี๋ยวควานคุยกับเราเดินมาโดยที่
เนี่ยพี่ อันอันนี้ผมช่วยนะเนี่ยผมช่วยผมว่าเออเขาเห็นไหมเนาะแต่เขาเนี่ย
อ่ะช่วย
ให้มันเดินแล้วผม ถ้าเดินอันนี้ไม่ชนเพราะว่าผมใช้ขา
อ่า อ่าใช้ขา control ว่าให้หลบซ้ายหลบขวา
ผมเห็นต้นไม้ ใช่ใช่ใช้ได้
อ่า
ถ้าเราปล่อยให้มัน
เดินตรงอย่างเดียว
มีสิ่งของมีข้างหน้าเราไม่ช่วยเหลืออะไรปล่อยธรรมชาติเขาอยู่
คุยไปถึงนู่นแล้ววนกลับมาโดยไม่ช่วยได้ไหม
ตกน้ำ
อาจจะจำแล้วก็ได้ เดินหน้าไป
มาได้กี่วันละ
เพิ่งมาถึงเมื่อวาน
เมื่อวาน ต้องพาตะเวนรอบป่านะ
อันนี้เขาใช้งวงใช้งวง
นี่งวงงวงช่วยละงวง
หมุนตัวมาหมุนตัวมา
ลงน้ำก็ได้ลงลงได้ไหมน้ำ
หมุนตัวมา
เดี๋ยว
อยู่ได้ด้วยควาน
ใช่ใช่
อยู่ได้ด้วยควานอย่างชัดเจนเลยร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าควานต้อง control ในสิ่งที่ปลอดภัยในสิ่งที่ไม่มีอะไรกีดขวางด้านหน้า
เมื่อกี้เออเมื่อเมื่อมาเพื่อนในป่าน่ะ
ต้องใช้ควานในการ
ผมที่แบบ ให้เขาเดินเองอ่ะ ถ้ามีไม้โชว์ไม้เลย
แล้วแล้ว แล้วอีกเคสหนึ่งเคสที่มันมีหินหลุกขลุกขลักเนี่ยเขาเดินเนี่ยเตะไหม
ไม่ไม่
ไม่เตะแต่
ถ้าเป็นเสาดูไอ้ไอ้ถ้าเป็นตอไม้อะไรข้างหน้า
ถ้าเป็น ถ้าถ้าเป็นตอนี่ชนแต่ถ้าถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นไอไอหินปลุกปลุกปลุกหลักนี่ไม่ไม่มีการไม่มีการเตะ
ใช้งวง
ที่เราไปเห็นไอ้ไอ้โต๊ะไปวางข้างหน้าสมมติมันไปตรงไหน
มันจะเดินข้ามไหม
ไปแล้วนะ
ไม่ช่วยไม่ช่วย
ไอ้ได้กี่เนื้อ
ใช้ตาขวาเล็ง
ต้นไม้อีกทีได้คุย ตรงไปเลย
ตาขวาเล็งแสดงว่าตาขวาพอมีพอมีได้ น่ะติดโอ้โหตาซ้ายเต็มๆเลย
นั่นชน ชน โอเค วันนี้เรามาช่วยกันดูนะครับว่าช้างที่เพิ่งมาใหม่เนี่ยต้องตรวจสอบดูแลสุขภาพอะไรบ้าง มี พี่นะครับพี่เพื่อนแล้วก็แน่นอนเป็นสังคมของคนเลี้ยงช้างที่อยู่ด้วยกันนะครับที่ชำนาญจาก แม่ริม Elephant Home นะครับพี่เห็นอะไรบ้างพี่ตกใจไหม
ก็ตกใจอันดับแรกเห็นตกใจแรกเลยคือตาแววตาด้านซ้ายไม่มีตาขาวเป็นลูกลำไยเลย
อ่า
นะแล้วก็มาลองมาลองมา test ดู กับวีรพัฒน์เมื่อกี้นี้โดย test โดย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 ใช้ไม้หรือว่ามือแตะนะว่าเขากระพริบตาไหม ด้านซ้ายไม่กระพริบตาเลย
ด้านซ้าย
นะแต่ด้านขวาย้ายมาด้านขวา ด้านซ้ายเนี่ยตาขาวเป็นเหมือนลูกลำไยด้านขวาเนี่ยคล้ายลูกลำไยกันแต่น้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่าแต่มีการเบิ่งมีการมองมีการชะโงกพอเรา test ด้วยเอาอะไรไป ขวางหูขวางตาปุ๊บเนี่ยมีการกระพริบแต่ถ้าด้านบนสูงเนี่ยไม่กระพริบ แต่มากระพริบด้านล่าง หมายความว่า แก้วตาของเขาที่การมองเนี่ยเขาหายไปครึ่งมืดบนหรือเปล่าเราไม่รู้
อืม
ตอนนี้นะมืดด้านบนหรือเปล่าแล้วก็ลองเอาควานคุยลองขึ้น คอและให้เดิน เดินไปตรงๆโดยที่ไม่อันที่หนึ่งเดินไม่ไม่ได้ control ซ้ายขวาเดินไปหาต้นไม้
ก็คือมีสิ่งกีดขวาง
ชนต้นไม้ ชนต้นไม้เลยถ้ามีสิ่งกีดขวางเรา test นะเราทดลอง แล้วกับอีกอันนึง ควานขึ้นแล้วก็ช่วย control ซ้าย control ขวาเพื่อให้หลบ อันนั้นพอได้
เหมือนช้างจะรู้นะว่าว่าควานช่วย
ควานช่วย หา control ซ้าย
อืม
control หูซ้ายหูขวานั่นเป็นวิธีการ control เขาทำให้เขาหลบ นู่นหลบนี่ได้ในในขณะที่บนนั้นแต่ในขณะที่ สิ่งของที่กีดขวางอยู่ด้านล่างระดับต่ำ ระดับต่ำอันนี้สำคัญถ้าถ้าเขายืนอยู่นานแล้วแล้วเขางวงเขาเลยเลยสิ่งสิ่งกีดขวางนั้นไปเขาเดินมาเขาเตะทันที
เท้าหน้าเตะเลย
นั่นหมายความว่า ข้างล่างไม่ได้มองมองไม่เห็นเลย เคสลูกตาแล้วก็เคสเคสผิวหนังเคสร่างกายความอ้วนเนี่ยโอเคได้อยู่นะเอ่อฝ่าท้องฝ่าเท้าเนี่ย
อืม อืม
พอผ่านพอได้เพราะว่าเนื้อเนื้อใหม่เขาขึ้นมาดอกยางเขาเต็มที่เอ่อไม่มีหน้าแต่เล็บมีเล็กเล็กเล็กน้อยเล็กน้อยเล็กน้อย
ครับ
นะฮะแต่ขาหลังขาหลังเนี่ยเกิดจากการเนื้อสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาใหม่เนื้อบวมเนี่ยก็อาจจะมีการ กระแทกขาหลังค่อนข้างเยอะ ก็ก้อนเนื้อก็เลยสร้างเนื้อขึ้นมาใหม่มาหุ้ม ขาหลังด้านซ้ายและด้านขวาค่อนข้างจะเยอะ
อันนี้พี่ประเมินหน่อยสมมุติว่า ช้างที่อยู่ภายใต้การดูแลของควานที่โอเคนะรู้ใจกันไปไหนไปด้วยกันมีอะไรให้ระวังควานบอกมีอะไรให้หลบควานช่วยแต่ ถ้าเกิดอยู่ในภาวะที่ คิดคิดลบเลยนะในภาวะที่แย่ๆสมมติมันมีเรื่องที่มันเกิดความวุ่นวายขึ้นเนี่ย
อืม
ความเสี่ยงของการที่ช้างมองไม่เห็นเนี่ย มันจะมี
เสี่ยงมากกว่าเสี่ยงมากกว่าช้างที่ช้างที่มองเห็นช้างที่สัมผัสดีอย่างเช่นเราอยู่ร่วมกันหลายๆโขลงอย่างเงี้ยหลายๆตัวอย่างเงี้ยนะ
แนวโน้มอ่ะ
บังเอิญเนี่ยเกิดมีพลุ มีเสียงดังหรือมีสิ่งอะไรก็ได้ที่ทำให้ตกใจขึ้นมา
ซึ่งมีอยู่ในประเทศไทยอ่ะเรื่องพลุเรื่องปีใหม่เรื่องการ
อ่า กำลังเพลินๆเนี่ยเกิดการตกใจขึ้นมาเนี่ย ทุกตัวตกใจหมดและตัวเขาตกใจด้วยแต่เขาตกใจโดยการวิ่งและมองไม่เห็นข้างหน้าท่านลองคิดเอาว่าเราวิ่งไปข้างหน้าโดยที่เรามองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยเกิดอะไรขึ้น เจอเขาจนเขาเจอโต๊ะเชิญโต๊ะเจอแม่น้ำโดดตกแม่น้ำ
เจอหน้าผาร่วง
เจอหน้าผาล่วงหน้าผาอันนี้เคสนี้น่ากลัวนะน่ากลัวคือการเลี้ยงดูต้อง ต้องอยู่ในขอบเขตขอบ ขอบเขตที่ให้เขาอยู่อะสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวมันจะเกิดสิ่งที่ไม่คาด คิดขึ้นมาโดยการที่ตกใจสุ่มสี่สุ่มห้าแล้ววิ่งแหลกลาน นะอันนี้อันนี้น่ากลัว
สรุปแล้วควานที่ต้องทำบทบาทเป็นดวงตาที่สามดวงตาที่สี่
ต้อง control เขา
สำคัญ
สังเกตว่าเขาขึ้นคอเห็นไหมเขาเดินนิ่มๆนวลรอรอจังหวะควานที่ control ซ้าย control ขวาจะบังคับให้เขาไปซ้ายหรือไปขวา เขารอเวลาเขาไม่ได้เขาไม่ได้ทำอะไรเร็วพรวดพลาดพรวดพลาด
อืม
รอควานนั่นหมายความว่าเขาไม่ได้มั่นใจตัวเองเลยแต่ การที่ไม่ได้มั่นใจตัวเองในการมองเห็นเนี่ย สัตว์ความระแวงเนี่ยมันมีมันมีมันมียิ่งมีมากกว่าสัตว์ทั่วไปเพราะว่าเขาประเมินข้างหน้าไม่ได้
ใช่ ใช่ ใช่
อันนี้ระวังไอ้เคสนี้ต้องต้องระวังแต่โดยนิสัยเขาแล้วเขานิ่ม นิ่มเพราะอาจจะเป็นปัจจัยเรื่องเขามองไม่เห็น
พี่มันมีส่วนหนึ่งที่เราอยากจะให้ช่วยให้สังคมได้เข้าใจหน่อยว่า เอ่อ บางทีเขาก็จะสรุปอะไรแบบพื้นๆง่ายๆเนาะขี่ช้างไม่ดี
สมัยก่อนประเทศไทยแม่ง เด็กแทบหลังแอ่นมีใครเคยโวยวายไหมนั่นกับมนุษย์นะทีกับช้างเนี่ยควานขึ้นไปขี่ข้างบน น้ำหนักแค่ยังไม่ถึง ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก น้ำหนักของเขาเลย ทำมาเรียกร้องนู่นนี่นั่นนะแต่อันนั้นน่ะมันเป็นเรื่องไร้สาระไปแล้วสำหรับผมเนี่ยมามองว่า ช้างเชือกเนี่ย ถ้าไม่มีควานเขาจะดำรงชีวิตได้อย่างไร
อ่า อ่า คราวนี้แหละสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมจริงละ
ใช่เนี่ยเอ่อถ้าเขาตาบอดมาแล้วเนี่ยเขาจะดำรงชีวิตได้อย่างไรถ้าไม่มีควาน เขาจะเดินยังไงไปยังไง นะฮะช้างเป็นสัตว์ใหญ่ยังไงเขาบอกว่าแค่มนุษย์เป็นสัตว์เล็กยังต้องออกกำลัง ช้างต้องเดินออกกำลังวันหนึ่งหลายๆกิโลหลายๆรอบด้วยซ้ำ และต้องอาบน้ำด้วยซ้ำเขาไม่สามารถไปเองได้ไปเองได้แต่โอกาสเสี่ยงมันมีสูงมาก
อืม
เพราะฉะนั้นควาน
ครับ
เคสเรื่องขี่คอเนี่ยจบไปได้เลย
อืม
เพราะยังไงยังไงช้างเลี้ยง ต้องขี่คอ
ครับ เสริมนะครับ
เป็นเพื่อนกัน
กลุ่มพวกอ้างอนุรักษ์ต่างๆ แล้วก็จะมาตีความแบบว่า ตีความหน้าเดียวนะ อันนี้ดี อันนี้ไม่ดี อันนั้นทำได้ อันนี้ทำไม่ได้นะครับ มิติของการเลี้ยงช้างในประเทศเราเป็นมิติในการเลี้ยงแบบมัดย้ายนะครับ คือช้างกับควาน เอ่อ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน พูดง่ายๆคือเป็น เป็น life partner นะเป็นคู่หู เป็นคู่ที่จะ ดูแลปกป้องซึ่งกันและกันนะครับ อันนี้เป็นมิติที่ ก็ตกใจเหมือนกัน พี่ชำนาญบอกว่าตกใจผมเองก็ไม่น่าเชื่อนะ ว่าช้างรอดมาได้ขนาดนี้แล้ว แล้วก็ โดยที่ตามองแทบไม่เห็นนะครับ ก็ เอ่อ เราก็ต้องปรับตัวเนาะเปลี่ยนบทบาท แล้วก็ดูว่าวิถีการเลี้ยงดูช้างแต่ละเชือกมันต่างกันยังไง เพราะฉะนั้นเคสของฐานทัพเนี่ยไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะครับ ว่าเขาจะมองไม่เห็น แล้วหลังจากการทดลองแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ คือตาซ้ายพี่มองว่ากี่เปอร์เซ็นต์ ตาขวากี่เปอร์เซ็นต์
ตาซ้ายตาซ้ายเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่เห็นเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์คือเห็นหรือไม่เห็น
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ อ่า
แต่ตาขวาเนี่ยน่าจะเห็นสักสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นสังเกตดูนะ
ครับ โอเค แล้วก็เบื้องต้นนะครับ อันนี้เป็นมุมของคนเลี้ยงนะ คือในระดับ ผู้บริหารปางช้างเรามาดูด้วยกันนะครับ ปรึกษาหารือกัน แล้วก็ถัดจากที่เราทำได้ เราทำถัดจากที่เกินกว่าระดับ ควานหรือเจ้าของก็คือเขาต้องหมอตาแล้วครับ
เคสนี้ต้องส่งหมอเคสนี้ต้องส่งหมอแล้วถ่ายรูปส่งหมอเบื้องต้น
ต้องเข้า ต้องเป็นเรื่องของสัตวแพทย์ แล้วก็ผู้ชำนาญการเรื่องเรื่องตาช้างแล้วล่ะครับ ก็ทำงานร่วมกันนะครับ ไม่มีใคร ไม่มีคนใด ไม่มีคนใดคนเดียว ไม่มีองค์กรใดองค์กรเดียวที่จะดูแลแล้วก็รักษาช้างได้แบบเบ็ดเสร็จนะครับ ทุกอย่างของความสำเร็จในการอนุรักษ์ช้างต้องทำเป็นจิ๊กซอว์นะครับ ชิ้นนี้ทำได้ อีกชิ้นหนึ่งช่วยต่อ อีกชิ้นหนึ่งช่วยรับ อีกชิ้นหนึ่งช่วยเข้ามาแก้ไขนะครับ ไม่มี ไม่มี
ไม่มีสูตรสำเร็จ
ไม่มีซูเปอร์ฮีโร่ครับ
ไม่มีสูตรสำเร็จในการดูแลเขา
ครับ ครับ
อย่างเคสเนี้ยถ้าเราใช้สูตรสำเร็จมาปุ๊บมาถึงปุ๊บเอ้ยช้างตาไม่ดี มันต้องเปลี่ยนสูตรใหม่เลย
ใช่
เปลี่ยนการดูแลใหม่เปลี่ยนควานใหม่
ใช่
มันเคส by เคสนะถ้าแบบนี้นะ
ครับ
ลืมอดีตที่เลวร้ายนะพลายฐานทัพ หลังจากนี้พลายฐานทัพจะมีเรื่องราวใหม่ๆที่ดีและก็สวยงาม ไม่โหดร้ายเหมือนที่ฐานทัพเจอ สิ่งที่ทำกับช้างกับข้อมูลที่คุณปกปิดไว้ มันคงจะทำร้ายคุณเองในอนาคต วันนี้คุณนาโชคดีมากครับที่ได้พลายฐานทัพมาดูแล เพราะดวงตาของฐานทัพอาจจะกลับมาสดใสได้อีกครั้ง ถ้าเขาได้รับการรักษาอย่างจริงจังและก็ถูกวิธี สู้ๆนะครับคุณนา สู้ๆนะครับคุณภัทร สู้ๆนะพลายฐานทัพ ชีวิตใหม่ดีกว่าเดิมแน่นอนครับ เพื่อนๆสมาชิกสามารถร่วมสนับสนุนการทำงานให้กับคุณภัทรได้นะครับ ดูรายละเอียดด้านล่างคลิปได้นะครับ ผมแปะไว้ให้แล้ว ขอบคุณครับ